จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอน ชาแนล จ้ะก็มีแนวทางเลขธูปฮานอยเนาะจ้ะของวันที่ 26 กรกฎาคมให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้ง3นอยเนาะ เทิงนอยพิเศษ นอยปกติ แล้วก็นอย VIP เนาะจ้ะ แต่ก่อนเราจะไปเบิ่งแนวทางเลขธูปของวันที่ 26 กรกฎาคมเนาะจ้ะ เราก็มาเบิ่ง ผลเนาะจ้ะฮานอยวันที่ 25 ก่อนเนาะจ้ะว่าที่เฮาให้ไปนี่เข้านอยใดแน่เนาะจ้ะ จากที่เฮาให้ไปนี่ฟัน 2 เนาะจ้ะวิ่งรูดกับ 2 กับ 7 เนาะจ้ะผลที่เฮาเข้าเนาะเฮาก็เข้าของ น้อยปกติเนาะจ้ะเฮาก็เข้าล่างเนาะเฮาเข้าตัววิ่งรูดเนาะจ้ะ เข้าล่างก็คือตัว 71จ้ะ จะเป็นได้แน่เนาะจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะ ได้เอาไปใส่เป็นแนวทางกันบ่เนาะจ้ะ ได้หลายได้น้อยกันบ่ จ้ะต่อไปเฮาก็ไปเบิ่ง แนวทางฮานอยนะจ๊ะของวันที่ 26 กรกฎาคมเลยเนาะจ้ะว่าที่เฮาให้ไปนี้ ได้เลขธูปที่จุดนี้ได้ตัวใดกันเนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลย จ้าเฮาก็มาตามต่อนะจ๊ะ ของเลขธูปฮานอยวันที่ 26 กรกฎาคมเนาะจ้ะที่ให้แนวทางของเลขธูปเนาะ มื้อนี้เฮาจุดได้ตัวใดเฮาก็ไปเบิ่งกันเลย จ้ะมื้อนี้ที่จุดได้นะจ๊ะเลขธูปก็คือ 292จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งเลขที่เฮาแยกออกมาให้เนาะจ้ะ จ้ะตัวแรกเฮาก็ให้ 29จ้ะ 22แล้วก็67จ้ะ จ้ะสำหรับเลขกันเนาะ เลขกันเฮาก็ให้ 79จ้ะ 39แล้วก็26เนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตัวที่เฮาฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะว่าเฮาให้ตัวใดเนาะเฮาก็มาเบิ่งตัวฟันก่อนเนาะจ้ะมื้อนี้เฮาก็ให้ ฟัน2จ้ะ วิ่งรูดก็ให้2กับ9เนาะจ้ะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตัวเต็งกันเลยเนาะจ้ะทั้งเต็ง2ตัวแล้วก็ตัวเต็ง3ตัวเนาะจ้ะ มาเบิ่งตัวเต็ง2ตัวก่อนเนาะ ตัวเต็ง2ตัวเฮาก็ให้29จ้ะ22 67จ้ะ แล้วก็มาเบิ่งตัวเต็ง3ตัว ตัวเต็ง3ตัวเฮาก็ให้292จ้ะ 267 แล้วก็ 262 จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งต่อเนาะจ้ะ ตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะ เฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นเฮาก็ให้ 29 จ้ะ 22 67 จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวรองกันเลยต่อเลยเนาะจ้ะ ตัวรองเฮาก็ให้ 79 จ้ะ 39 แล้วก็ 26 เนาะจ้ะ แต่สำหรับตัวเน้นนี่เนาะจ้ะ ก็คือ 29 22 67 จ้ะ ตัวนี้เฮาก็ให้แนวทางเนาะจ้ะ ให้เน้นไปกลับนำเนาะ สำหรับตัวเจาะตัวเน้น แต่แต่ละมื้อเด้อจ้ะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะ ก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ แต่เฮาก็จะไปแนวทางตัวนี้จ้ะ จะเข้าง่ายเข้าทุกมื้อเนาะจ้ะ ก็จะเป็นตัวฟันวิ่งรูดนี่จ้ะ ตัวนี้เนาะ จะแนะนำจ้ะ จะไปเล่นได้ง่ายกว่าเนาะจ้ะ จะเป็นไดแน่เนาะจ้ะ มื้อนี้ จากแนวทางเลขธูปของช่องน้องซอน ชาแนลให้ไปนะจ๊ะ เป็นเลขในดวงใจกันบ่น้อจ้ะ เป็นเลขมักเลขชอบกันบ่ เฮาก็เอาไปพิจารณากันได้เนาะจ้ะ ว่าเฮาจะเล่นหนักเบาตัวใดได้เนาะ จ้ะ ท้ายนี้นะจ๊ะ ช่องน้องซอน ชาแนลกะขอขอบคุณนะจ๊ะ ผู้ที่มาติดตามรับชมของช่องน้องซอน ชาแนลนะจ๊ะ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ เฮาก็พบกันใหม่เนาะในคลิปต่อไป คลิปนี้กะสวัสดีจ้า ขอบคุณจ้า